ครับสวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับ คันนี้ก็เป็น Yamaha สองล้อหน้าเปิดปิดสปอตไลท์ให้ก่อน สองล้อหน้า T อะไรนะ T-City อ่าเห็นไหมครับโอ้โห มีการสวัสดด้วยนะครับ เฉพาะสองล้อหน้านี้ก็นิ่งแล้วนะครับขับ โคตรนิ่งเลย ขับอย่างนิ่งนะครับ เพราะว่ามันมันมันไม่เหมือนใคร ก็คือมันล้อหน้าเขามีสองล้อ นะครับมันก็เลยคุม เป็นการคุมคุมด้วยนะครับเวลาขับไปเนี่ยมันจะนิ่งกว่า เพราะอะไรครับเพราะว่าล้อมันเป็นสองล้อด้านหน้ามันจะไม่ไม่ไม่ทำให้คอสั่นเพราะพ่วงนี่เวลาเราใส่พ่วงไปนะรถทุกรุ่นเลยถ้าใส่ไปคอจะสั่นถ้าเราไม่ใส่กันสะบัดนะ นี่ผมใส่กันสะบัดทุกคันนะครับแต่ทีนี้คันนี้มันพิเศษคือมันมีสองล้อหน้าพอใส่พ่วงบอกโหขับดีมากครับนิ่งนะฮะ นิ่งเลยนิ่งกว่าทุกทุกคัน เพราะล้อเขาคุมนะครับล้อหน้าเขาคุมไว้ สวยเลยนะครับใส่รุ่นนี้มันเป็นรุ่นสงครามโลกนะครับแต่มันเป็นรุ่นใส่กับรถใหญ่แต่รถคันนี้ก็ใหญ่นะพอใส่ไปก็สมดุลกันนะฮะมีระบบเบรกนะฮะคันนี้ลูกค้าให้ใส่ครบเลยนะฮะ ก็ราคาก็พอๆกับรถใหญ่เลยนะครับ เจ็ดหมื่นนะฮะ มีครบทุกอย่าง สวยเลยนะครับขับดีมากนะครับอย่างนิ่งเลย ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ลองคุยกันนะครับมีสปอตไลท์ด้วยนะครับ มีครบนะครับ standard ของรถใหญ่เลยนะฮะ เบาะรุ่นใหม่สวยงามนะครับ ภายในนะฮะมีสปอตไลท์มี ยู เอส บี มีสวิตช์นะฮะ ครบนะครับ ข้างหลังเปิดล็อกกุญแจได้อะลองเปิดดู นะครับรุ่นนี้ก็เป็นสงครามโลกนะฮะรุ่นสงครามโลกที่ใส่กับรถใหญ่นะครับแต่ว่ามาใส่กับรถรุ่นนี้ก็พูดถึงใหญ่มันก็ใหญ่นะครับ ใส่ก็สมดุลกันนะฮะ นะครับ เวฟป้าผมก็ใส่มาแล้วนะครับเอาตัวนี้ใส่แล้วก็ พี ซี เอ็กซ์ ก็เคยใส่มาแล้วเอาตัวนี้ใส่นะครับเอาตัวของรุ่นสงครามโลกใส่ พอใส่ไปทำสีแล้วมันก็สมดุลกันมันก็ดูดีสวยงามนะครับ ลูกค้าชอบเพราะว่ามันกว้างนะครับมันใหญ่นะฮะใส่ของได้ด้านหลังนะฮะ ก็เลย ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับแต่ราคาจะสูงกว่า รุ่นเล็กนะครับเพราะว่าของเขา มีครบทุกอย่างแล้วก็เป็น ระบบเบรกนะฮะแล้วก็เป็นระบบ ล็อกกุญแจด้านหลังนะฮะหลายอย่างนะฮะ รถใหญ่ นะ ราคาก็สูงขึ้นมาตามระดับ โอเคนะครับถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ลองคุยกันครับผมร้านสุนามินะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด หก ช่างตั้มนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ